ดิวเอ็กซ์โตร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูก มีทั้งไก่ตันหกหมัด ไก่ตันดาบคู่ และกล่องสุ่มไก่ตันที่ราคาเพียง ห้า บาทเท่านั้น อย่าลืมไปซื้อกันนะ ซื้อเยอะๆไปหมูคิว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า ว่า ว่า Pirate Arc เย้ เป็นเกมในวันพีซอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ stat นั้นไม่ใช่การแบบกดคลิกเพื่ออัพแล้ว เป็นแบบแนวเรียกไงอะ ต่อย เป็นแบบแนวฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค มึงต้องกด auto click แล้ว เอ เอฟ เค น่าสงสารเพื่ออัพ stack เนาะส่วน Defense นี่ก็ต้องแบบให้คนมาต่อยเอออะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะซึ่ง เกมนี้ มาดูกันซิเวลตันอยู่ที่ สี่ร้อย every stack มีผลทั้งหมดล่องเอ่อกี่ผลเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าผลเนาะก็ล่องหน spin buggy bomb revive ก็คือผลของบลูคไฟ น้ำแข็ง แสงแมกมาอ่า ผลจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมง แล้วก็หายทุกๆสิบห้านาทีอ่ะฮะ อ่าไหนดู store ก็จะมีโยรุเดฟุตโนติฟายสไตล์โบสไฮคิราชัน เอ็กซ์ พี คูณสอง money คูณสอง drop คูณสองแบตเตอรี่คูณสองโอเค มาไหนเราลองมาเล่นกันเถอะไหนดูซิ มามามาตรงนี้ quest ที่หนึ่งอ่ามีรับ quest อ่าให้เพื่อนเพื่อนอย่าบังเอาจัด มาเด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 โอ้โอ้มาเดมาเด <laughs> คิดว่าแข็งแกร่งงั้นเหรอโอเค รับ quest จะได้มาทั้งหมดสองร้อยบาท ไม่ได้เวลแฮะไม่ได้เวลแต่ได้มาสองร้อยบาท ต่อยไปหนึ่งที เออแต่ stack แบบนี้ก็ดีอยู่นะเหมือนกันนะเว้ยเพราะว่ามันไม่ต้องอัพเนี่ยไม่ต้องเลือกว่าจะอัพอันไหน แต่ว่ามันอัพได้ให้หมดเลย แต่เอ้ยเอ้ยเอาติด in combat อีกเจริญพรนะโยมอาตมาเออ ลัดกูมาเลย skill หมัดเหมือนจะไม่มีอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่เหลี่ยมไอ้เฮียนี่เหลี่ยมไอ้เฮียนี่เหลี่ยมซิกไอ้เฮียนี่เหลี่ยมซิกไอ้เฮียนี่เหลี่ยมซิก โอ้ยค่าหัวกูหายอีกแต่กูไม่มีค่าหัวตั้งแต่แรกนี่หว่า <laughs> เออโอเคไหนไปฟาร์มเรื่อยๆไปฟาร์มเรื่อยๆปึ๊บไหนดูดาบก่อนดาบราคาเท่าไหร่เอ่ย ปึ้งดาบราคาอยู่ที่ เอ่อห้าพันเลยเหรอเฮ้ยแพงจังเลยไอ้เฮีย bandit ได้แค่ร้อยเดียวเนี่ยนะมึงแพงยังวะ ต่อยต่อยต่อย ต่อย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  damage อยู่ที่เจ็ดตอนนี้หมัดโอ้ยโอ้ยงานเยอะจังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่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 นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว เปิ๊บเปิ๊บแสดงว่าไอ้เกมนี้สามารถรัดเวลได้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเป็น stack แบบเนี้ยมันก็มีสิทธิ์รัดเวลได้สูงเนาะ เออ quest ที่หนึ่งอันนี้เป็น quest ที่สองไหนรับซิ you need ยี่สิบ strength มึงต้องแบบนี้เลยเหรอแบบนี้ก็แบบเรียกไงแป๊บหนึ่งไปเอา auto click ก่อน เนี่ยถ้ามึงบอกว่าใช้ยี่สิบ strength ใช่ไหมฉะนั้นแบบเนี้ยก็เปิด auto click ไปก็จบแล้วเว้ยเออมันก็ไม่ยากเย็นที่อะไรมากเปิด auto click ไปก็จบแล้ว แสดงว่าเวลมันนับที่ strength ใช่ไหมเวล strength point อะไรประมาณนี้แล้วไหนไปดู inventory อ่าไม่มีเฮียอะไรเลย shop ก็ไม่มีเฮียอะไรเหมือนกันปาร์ตี้ก็ไม่ต้องหรอก อันนี้ Devil Fruit random random ราคาเท่าไหร่อ่ะ อ่ะฮะสองแสนโอ้โหแพงจังเลย ไหนดูซิ Devil Food Shop ขอดูหน่อยฮะ โอ้ Robux ข่วย Robux มัน use Robux แล้วอันนี้อะไร อันนี้เรือ โอเค happy แล้วนั่นอะไรเอ่ย อันนั้น set spawn point อ่ะฮะ โอเค แล้วปืนปืนขายเท่าไหร่ปืน เอออยากรู้ว่าลูกปืนมันขายเท่าไหร่ อ่า cost สองพันเอ้ยทำไมปืนมันถูกกับดาบวะฮัลโหลแสดงว่าดาบมี skill แน่นอนเลย โอเค แล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค ยาวไปยาวไปไอ้โอเค หลังจากที่เราเวลยี่สิบแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ได้เลยปึ๊บเรา quest ได้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ ตรงนี้ ไหนดูซิ อุ้ย อึด อึดอยู่ อึดอึดกว่าตรงเมื่อกี้อีก เออว่ะ อึดกว่าตัวเมื่อกี้ว่ะ เฮ้ย เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage ตอนนี้เราจะอยู่ที่สิบอะเนาะ หมัดจากที่เห็นสอง สองเวลหนึ่ง damage ฮะ โอเคโอ้เออว่ะ มาได้ เอ็ก พี ด้วยแอะโอ้โห แตกเลยเหรอ มันได้ เอ็ก พี ด้วยนะว่ะ ตอนที่ตีมอนหนึ่งตัวเนาะ เออ ถือว่าดี ถือว่าดี กูคิดว่าจะฟาร์มยากซะละ แล้วก็มันจะมีกล่อง drop อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นด้วยเนาะ ตรงนี้กับตรง ตรงไหนวะ ตรงนั้นอะ เพื่อดับได้ตังค์ได้ตังค์มาฟาร์มเวลอะไรประมาณนี้ อ่า เออ แล้วไอ้พวกที่มันได้ตังค์มานี่คือมึงเก็บตังค์อย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้พวกที่ได้ดับดาบมาตอนเนี้ย หรือว่าที่ฟาร์มต่อไปมันยานเกินไปวะอะไรประมาณนี้ ปึ๊บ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 เอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น กู กูใจเย็นๆทีละตัวทีละตัวโยมทีละตัวนะ ปึ๊บปึ๊บเติบต่อยกูหนึ่งที โหแล้วเดี๋ยวนะ ตรงนี้ได้ ได้ตังค์ร้อยบาทเหรอ ฮัลโหล ทำไมมันเขียนว่าได้ร้อยบาทวะ เมื่อกี้ยังสามร้อยห้าสิบเลยไม่ใช่เหรอ หรือหรือมันแบบ bug เฉยๆ น่าจะ bug เฉยๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปที่ต่อไปดูแล้วกัน เดี๋ยวขอฟาร์มตรงนี้ โอ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ยเฮียตกใจหมดเลย ฟึบ เฮียเนี่ย อยู่ๆเข้ามาจิ้มแทง แล้วก็ตรงนั้นมีกล่อง แล้วก็เก็บ ปึ้ง อ่า ได้มาสองร้อย เฮียอยู่มาจิ้มแทงตูดกูเฉย เอาแล้วกูได้ค่าหัว เอ้ยกูละลาว่ะ <laughs> ไอ้เฮียได้ค่าหัวเฉยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแอ้กูแตกด้วยเลย เนี่ยได้ตังค์มาสามร้อยห้าสิบเมื่อกี้น่าจะ bug โอเค แล้วก็เราสามารถซื้อดาบได้แล้วเนาะ ไม่ใช่ดาบไอ้คาตานะนะ เดี๋ยวนะ กด dash ยังไงนะ กด Q เหรอ ไม่ใช่ แล้วเมื่อกี้กู dash ยังไง อ๋อ ใช่ backspace สองครั้ง <laughs> เป็นการซื้อไปปี้ นี่ไปปี้ราคาสองพันฟึบ อ่า ใช่ การ การ dash ใช้ ใช้ Q ก็ได้ หรือจะเป็นการกระโดดแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเคปึ๊บตรงนี้ แล้วก็รับ quest ต่อ อันนี้จะเป็นการเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน stack อ่า เป็นการฟาร์มดาบอย่างเดียวนะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับไอ melee เลย แค่ระยะจะไอ้นี่กว่า ฟึบฟึบเนี่ยระยะมันจะดีกว่าเฉยๆ เนี่ยเออระยะมันดีกว่าโคตรดีเลย เนี่ยปึ๊บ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 เนี่ยเออเลือดเราไม่เสียด้วยนะตอนเราสู้กับมันเนี่ยโอ๊ยว่าแต่เสียตอนที่กูไม่ทันตั้งตัวแล้วใจเย็นสิลูก นี่นะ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 โอ้โอ้โอ้ step step การฟาร์มระดับร้อยร้อยล้านเว้ยเอ๊ะเอ๊ะไอเฮียนี่ไม่เกี่ยวสิ ไอเฮียนี่ไม่เกี่ยวฮัลโหล คุย อ่ะเนื่องจากเซิร์ฟเมื่อกี้แม่งเถื่อนไปนะมาเซิร์ฟนี้แล้วกันมา ไหนขอลองเปิด auto click ทีมา ฟึบฟึบฟึบนี่นะนี่นะเออเนี่ยถ้าแบบฟาร์มเนี้ยเออสบายอยู่แล้วสบายกูอยู่แล้วนี่นะเออไม่มีใครมากวนไม่มีใครมากวนเออไอเฮียเลือดอยู่ลดได้ไงเนี่ยเอ้ยมันต้องตีตีแบบนี้มันเลือดต้องไม่ลดสิฮัลโหล เออเอออ๋อไอเฮียโดนไปโดนตัวมันเฉยเลยนี่นะโอ๊ยอย่าอยู่ใกล้มันสิเออนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะเออดาบถือว่าดีเสียดายไอไปปี้ปกติมันต้องมี skill ไม่ใช่เหรอแต่เออไม่เป็นไรหรอกไปปี้อันนี้ไม่มี skill ก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นแค่ท่อแป๊บอะเนาะเอ้า เอ้า สวยดิอ่ะแฮะเอ้แฮเจอ bug กูเจอ bug เอ้แฮไล่ตบสิรอเฮียอะไรอะ ต้องตบของดีเข้าไว้ ไอ้แน่อ้าว เป็น bug แล้วก็มาตบไปได้เฮียอะไรเหมือนกันนะครับเป้มากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี ขามุยโต